มาร์ยอง ผ่อนได้ไม่อั้น ผ่อนได้ทุกอย่าง มาร์ยองร่วมกับ Hyundai Digital Smart ที วี ทีวีขายดี มีทุกขนาด ราคาเริ่มต้น ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง เดือนละ แปดร้อยห้าสิบแปด บาท เท่านั้น สัมผัสประสบการณ์การรับชมที่ดีกว่า ไปกับ Hyundai Digital Smart ที วี ทีวีที่จะทำให้คุณสัมผัส ภาพและเสียง จากละคร และภาพยนตร์ที่คุณชื่นชอบ เชื่อมตัวคุณกับโลกแห่งความบันเทิง ด้วยดิจิตอลสมาร์ททีวีสามารถถ่ายทอดความคมชัด ได้ถึงระดับ ยู เอช ดี คุณจะได้รับชมภาพที่คมชัด และสีสันสดใส ให้คุณเต็มอิ่มได้ทุกห้วงอารมณ์ รวมทั้งระบบเสียงที่ดีเยี่ยม ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลิน ไปกับภาพยนตร์ และความบันเทิง อันหลากหลาย Hyundai Digital Smart ที วี หน้าจอที่กว้าง สามสิบสองถึงห้าสิบห้า นิ้ว ที่ช่วยทำให้ทุกมุมมองในการมองเห็นภาพดูมีมิติ ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Dolby Audio ได้รับอรรถรสในการรับฟังเสียงมากยิ่งขึ้น โหมด Clear Voice ช่วยปรับเสียงพูด รองรับการเชื่อมต่อจาก ยู เอส บี สามารถชมภาพยนตร์ ฟังเพลงได้ รับชมคอนเทนต์ผ่านสาย เอช ดี เอ็ม ไอ Hyundai Digital Smart ที วี